ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ADD Asia Channel ช่างไฟนอกตำรา อี พี นี้เราก็จะมาดูวิธีการในการตรวจรับงานนะ
ปูกระเบื้อง กระเบื้องแกรนิต กระเบื้องแกรนิตโต้ของบ้านเรือนที่อยู่อาศัย คอนโด อาคารสำนักงานต่างๆว่า ทางโครงการหรือช่างนั้นได้ปูกระเบื้องได้ตามมาตรฐาน หรือจะต้องมีการรื้อแก้ไขใหม่หรือไม่ และก่อนอื่นนะครับ เรามาดูความแตกต่างระหว่างกระเบื้องที่ปูแล้วได้มาตรฐานตามปกติ มีความแน่นทั่วทั้งแผ่น และการปูกระเบื้องที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ เกิดโพรงภายใน ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ
เรามาดูความแตกต่างระหว่างกระเบื้องที่ปูได้มาตรฐาน กับกระเบื้องที่ปูไม่ได้มาตรฐานนะครับ สำหรับกระเบื้องที่ปูได้มาตรฐานนะครับ เมื่อเราเคาะลงไปที่แผ่นกระเบื้องนะครับ โดยใช้ไม้เคาะนะครับ ก็จะเห็นว่าเสียงก็จะดังแป้งแป้งแป้ง ซึ่งเสียงดังแป้งแป้งนี่แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า กระเบื้องนะครับ แผ่นนี้นะครับ ก็คือมีการปูได้มาตรฐาน ก็คือหมายความว่ามีการติดปูนกาวทั่วทั้งแผ่นนะครับ ซึ่งก็จะไม่มีโพรงอยู่ข้างในนะครับ ติดแน่นทั่วทั้งแผ่นนะครับ ซึ่งไม่มีโพรงนะครับ เมื่อเราเคาะลงไปมันก็เลยดังแป้งแป้งแป้งทั่วทั้งแผ่นนะครับ นี่คือกระเบื้องที่ปูแล้วปกติได้มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกระเบื้องที่ผิดปกติปูไม่ได้มาตรฐานต้องรื้อแก้ไขใหม่นะครับสำหรับกระเบื้องที่ปูไม่ได้มาตรฐานนะครับ เมื่อเราใช้ไม้เคาะลงไปนะครับ ก็จะเราจะได้ยินเสียงดังปุ๊ปุ๊ปุ๊ซึ่งเสียงแบบนี้แสดงว่าใต้พื้นกระเบื้องนะครับ จะมีช่องว่างนะครับ ก็คือจะไม่มีปูนกาวแปะกับพื้นปูนข้างล่างนะครับ ก็คือเป็นการก็คือจะมีช่องว่างระหว่างแผ่นกระเบื้องกับพื้นปูนข้างล่าง ซึ่งเสียงที่ดังปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะครับนะแสดงว่าเป็นโพรงนะครับ ระหว่างแผ่นกระเบื้องกับพื้นปูนข้างล่าง ก็คือไม่มีปูนกาวเป็นตัวประสานติดระหว่างแผ่นกระเบื้องกับปูนด้านล่างแล้วนะครับ นี่คือ กระเบื้องที่ปูแล้วผิดปกตินะครับไม่ได้มาตรฐานนะครับซึ่งจะต้องทำการรื้อแล้วก็ แก้ไขใหม่นะครับ ซึ่ง นอกจากการปู กระเบื้องไม่ได้มาตรฐานแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นกระเบื้องที่ใช้มานาน หลายสิบปีนะครับยี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ ปูนกาวที่ติดระหว่าง แผ่นกระเบื้องกับพื้นปูนเนี่ยนะครับ ก็คือปูนกาวก็อาจจะหลุดไปแล้วหลุดล่อนไปนะครับอันนี้ก็ต้องรื้อแก้ไขใหม่นะครับ ถ้าเป็น พื้นที่เพิ่งปูก็แสดงว่า มี การปูไม่ดีติด ในส่วนของปูนกาวไม่ทั่วทั้งแผ่นนะครับ เสียงก็จะดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะครับกระเบื้องที่ผิดปกติ ส่วน ด้านที่ปูนกาว ติดแน่นนะครับ เขาก็ดังแป้งแป้งแป้งแบบนี้นะครับ ในแผ่นเดียวกันเราก็จะสังเกตเห็นว่า บางจุดก็จะ ติดแน่นนะครับก็คือแผ่นกระเบื้องติดกับปูนกาวติดกับพื้นแน่นนะครับบางจุดของกระเบื้องแผ่นเดียวกันก็จะดังปุ๊บปุ๊บ เป็นโพรงนะครับ แบบนี้ต้องรื้อแก้ไขใหม่ครับ
เอามาดูเทคนิคและวิธีการตรวจรับพื้นกระเบื้อง ซึ่ง ปูแล้วเสร็จ หลังจาก สิบห้า วันไปแล้วนะครับ โดยตัวอย่างนี้เป็นการตรวจรับ งานปูกระเบื้อง ที่ห้องครัว ห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่อาศัยบ้านเรือนหรือคอนโดนะครับ ว่าพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้น กระเบื้องพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ พื้นกระเบื้องแกรนิต ในการตรวจรับนะครับ เราก็จะดูว่า แผ่นกระเบื้องเนี่ยนะครับมีการติดปูนกาวทั่วทั้งแผ่นหรือเปล่าหรือมีจุดไหนที่เป็น งานที่ ต้องแก้ไขนะครับโดยวิธีการนะครับใช้ไม้นะครับ เคาะไปนะครับ แต่ละจุดให้ทั่วทั้งแผ่นนะครับ พอเคาะด้านข้างเสร็จก็เคาะตรงกลางนะครับ ถ้าดังแป้งแป้ง แสดงว่ามีการติดปูนกาวนะครับทั่วทั้งแผ่นของกระเบื้องนะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าดังแป้งแป้งอย่างนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้อง พื้นทั่วไปกระเบื้องห้องน้ำนะครับ ก็ตรวจรับเหมือนกันนะครับ มีพื้นกระเบื้องห้องน้ำนะครับ นะครับ เคาะให้ทั่วทั้งแผ่นนะครับเคาะด้าน ด้านข้างนะครับ ดังแป้งๆอย่างเงี้ยแสดงใช้ได้นะครับหรือพื้นในห้องอาบน้ำนะครับก็เหมือนกันนะครับ นะครับ ครับถ้าดังแป้งๆอย่างนี้ก็แสดงว่าพื้น ห้องอาบน้ำนะครับก็มีการ ทาปูนกาวนะครับก็หรือว่าติดปูนกาวนะครับทั่วทั้งแผ่นนะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับปกติ ก็ไม่ว่าจะเป็นพื้น พื้นห้องพื้นห้องน้ำพื้นห้องอาบน้ำนะครับก็สามารถ ใช้วิธีการตรวจสอบ เพื่อการตรวจรับงานได้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ